สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้าสเปนเดสสะดุ้งนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบบาทนะคะสิบเก้าบาทยี่สิบบาทนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายแก่ๆพบเจอเราอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะนะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าลูกค้านะตอนนี้กี่ท่านลูกค้าจ๋าอันดับแรกเลยอันดับแรกอันดับที่หนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆขอหัวใจค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อเราจะไปวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะลูกค้าจ๋าเรานัดเจอกันอีกรอบเดือนหน้านะลูกค้าจ๋าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงเมื่อเช้านี้เราแจกยิ่งใหญ่มากลูกค้าจ๋าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าจ๋าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเดี๋ยวเรามาแจกอีกรอบแต่เราไม่แน่ใจ่ว่าเราจะแจกเป็นหมวดอะไรนะคะฝากติดตามค่ะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มาค่ะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ค่ะแต่เมื่อเช้าแอบส่องพี่แอลค่ะมีพลาดหลายคนเลยนะคะลูกค้าค่ะถ้าคนไหนที่พลาดฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นแฟนตัวยงไว้นะคะลูกค้าค่ะคือเราจะมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมเล่นเกมตลอดแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเดสสะดึงใส่ง่ายใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าสีสันของเขาก็จะจวดใจเนี่ยจ้ะสีจะเป็นเข้มๆเป็นเนื้อผ้าที่สีคือเอาง่ายๆสีไม่แทบจะไม่ตกใส่ง่ายใส่ได้ทุกกลุ่มคุณลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่แบบว่าไม่ต้องรีด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะมากกับคนที่ขายไม่มีเวลาซักรีดเหมาะมากกับคนที่ใส่ไม่อยากรีดค่ะลูกค้าจ๋าหมดปัญหาซักรีดค่ะลูกค้าจ๋าหมดปัญหารีดซะเนาะซักตัดไว้ในใจเพราะว่าถ้าบ่ซักมันก็จะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะหมดปัญหารีดลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้
ได้เลยค่ะ
กระสอบใหญ่มากค่ะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
สาม
บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ ค่ะต้นทุนสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะมีแบบว่าแฟชั่นที่หลากหลายด้วยนะคะแขนสั้นแขนยาวมีมานะคะเป็นแนวเสื้อคงเสื้อขอบน่าจะมีมาด้วยนะคะลูกค้าค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะคือแบบว่าแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากลุ่มผู้ใหญ่ใส่ได้
ได้ค่ะ
อ่าไว้ทำงานใส่ดีค่ะลูกค้าจ๋าราคาเราก็คุ้มมากถัวเฉลี่ยแล้วตกต้นทุนจอต่อชิ้นคือเป็นเป็นจังไดก็เกี่ยวกับแขวป่ะเนี่ย
ดีค่ะ โจ
เออต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการสิบเก้าบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปขายตัวละเก้าเก้าก็ได้ตัวละแปดเก้าก็ได้ ตัวละร้อยก็ดีนะคะ ลูกค้าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าบางตลาดอาจจะทำราคาที่ได้สูงนะคะ หรือว่าบางตลาดอาจจะทำราคาได้ที่แบบว่าไม่สูงมากนะคะ
ใช่ค่ะทางนี้ทางนั้นก็เหมือนที่แจ้งแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะลูกค้าจ๋าอ่ะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กสะดุ้ง
ค่ะ
เป็นเนื้อผ้าเด้งๆเป็นเนื้อผ้าที่ใส่แล้วเย็นค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นเนื้อผ้ายืดๆสไตล์แบบนี้
ค่ะ
อาจจะมีเป็นค้ามาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ซื้อสองกระสอบเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท เพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าหรือว่าจะเอาไป test ก่อนเอาไปลองก่อนค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบสองกระสอบก็ได้
ได้ค่ะ
หนึ่งกระสอบไม่ได้ลดสองกระสอบได้ลด หนึ่งพัน บาท
ใช่ค่ะ
แล้วได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคด้วยค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอยากได้ที่ต้นทุนที่ soft กว่านี้
ค่ะ
สิบโล
ได้ค่ะ
สามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงได้ อยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวค่ะลูกค้าจ๋าหมายถึงติดต่อนะ อยากได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
สามารถโทรได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์ที่หน้า Facebook ค่ะ เบอร์ที่หน้า YouTube ค่ะเบอร์ที่หน้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
Instagram ค่ะเบอร์โทรที่เว็บไซต์นะลูกค้าจ๋าสามารถเลือกเบอร์ได้เลยนะลูกค้าจ๋าชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าจะ add ไลน์คุยกับพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คือช่องทางในการติดต่อของ BUC นะคะ หลากหลายจริง ๆนะคะ ลูกค้าค่ะจะ add เพจเข้ามาคุยกับแอดมินเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาคุยกับพนักงานโดยตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ต้องเป็นเบอร์ที่แบบว่าโชว์ที่หน้า Facebook เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์อื่นไม่มีนะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเบอร์อื่นคือไม่ใช่เบอร์พนักงานขายของทางบริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋าพูดถึงหมวดนี้ของเราดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าอ่าแต่ว่าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำลูกค้าจ๋าที่ต้องเอาไปซักอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช
แต่ยั่งไงก็คุ้ม
ค่ะ คุ้มมากค่ะ
แต่ยังไงก็คุ้มค่ะ บอกได้คำเดียวลายจงลายจุดสีพื้นมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
หมดปัญหาและพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่อยากซักไม่อยากรีดเอาไปขายได้เลย แนะนำเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นหมวดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะหรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ คือสามารถเข้ามารับเองที่หน้างานก็ได้ หรือว่าจะให้เราจัดส่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ คือได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันหรือว่าสามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนหน้างานก็ได้ก่อนตัดสินใจซื้อก่อนก็ได้ว่าเป็นประมาณแบบไหนยังไง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางรายการค่ะลูกค้าจ๋าถ้ามาหน้างานเราอาจจะไม่มีแบบว่าเป็นทุกหมวดทุกประเภทสินค้าให้ลูกค้าดูนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางรายการอาจจะจองล่วงหน้าอาจจะมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าอาจจะหมดอาจจะมีบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออภัยลูกค้าด้วยแต่มาหน้างานแล้วดีอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงคะพี่อาคะ
ไอติมมี
มีไอติมฟรี
กาแฟมา
มาค่ะ
เป๊ปซี่มี
มีค่ะ
โอ้ยไม่กินเป๊ปซี่ไม่กินกาแฟลูกค้าจ๋าไม่ทานเนาะไม่ทานเป๊ปซี่ไม่ทานกาแฟลูกค้าจ๋า อ่ะขอเป็นน้ำเปล่าก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบริษัทบ้านของเราเปิดค่ะมิ้นค่ะ
ได้ค่ะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าค่ะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกค้าค่ะเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆเปิดแต่จันทร์ถึงอาทิตย์
ใช่ค่ะ
อาทิตย์ถึงจันทร์
ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
กลับไปกลับมาเราไม่มีวันปิดค่ะลูกค้าจ๋าเราเปิดทุกวันแต่ว่าวันไหนที่เป็นวันหยุดเดี๋ยวเราแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตอนนี้ค่ะเอฟมวลนี้ไปก่อนราคาอีกรอบจ้ะมิ้นจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ F ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทค่ะต้นทุนสิบเก้าบาทเท่านั้น
อ่า สิบเก้าบาทยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบเก้าบาทยี่สิบบาทลดต้นทุนซักค่ะ
ใช่ค่ะ ลดต้นทุนรีดค่ะ
อ่าสามารถนำไปขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ้าแบบนี้ใส่ง่าย
ได้ง่ายมากค่ะ
ใส่ง่าย ใส่ง่ายมากค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกกลุ่มเลยนะคะชอบแขนยาวก็อยู่ในนี้แขนสั้นก็มีนะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ ค่ะ มีหมดเลย
เป็นสไตล์แขนกุดก็อยู่ในนี้นะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้จะมีทุกอย่างนะลูกค้าจ๋าแต่ว่ายังคงเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กสะดุ้งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะคือใส่ได้ทั้งกลุ่มแม่บ้านกลุ่มวัยทำงานนะคะวัยลงวัยรุ่นใส่ได้นะคะลูกค้าค่ะคือแบบว่าใส่ง่ายใส่สบายใส่ได้ทุกฤดูเลยนะคะ
ได้ ค่ะลูกค้าจ๋าฝากโปรโมชั่นด้วยค่ะลูกค้าจ๋าโปรราคาพิเศษอ่าเกือบสิบรายการลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะบางรายการสินค้าหมดแล้วก็มีนะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าอย่าลืมนอนหลับทับสิทธิ์เด้อลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะลูกค้าจ๋าบางรายการสต็อกยังมีบางรายการหมดแล้วนะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษคืนกำไรลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าต้องแจ้งเลยนะเพราะว่าลูกค้าบางท่านนี่สต็อกไว้เยอะมากแล้วก็ลดเยอะมากลูกค้าจ๋าบางรายการลด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันห้าร้อย
ค่ะ
บางรายการห้าร้อยบางรายการพันกว่าบาทแล้วแต่หมวดแล้วแต่ประเภทผ้าทางนี้ทางนั้นสามารถเช็คกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะโปรโมชั่นของเรามีให้ลูกค้าทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะถ้าเป็นแบบว่าเป็นยิ่งเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะยิ่งมีแต่คุ้มนะคะลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าเอาแต่ก่อน ตะกล้องไป
ลวดลงลวดลายแบบนี้มีมานะคะ
ไปซะเถอะตะกล้อง ไปไปซะเถอะตะกล้องอ่ะหลากหลายหลากสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำได้แล้วอุ้ยได้แล้วค่ะใส่กับสีดำพอดีเลยอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าเด้ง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 ดึงดึงค่ะลูกค้าจ๋าดึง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 
วิสวย สวยเลยค่ะ ค่ะ เกี่ยวใช่ไหมคะ
เกี่ยวกันค่ะ
เกี่ยวใช่ไหมคะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าดึงดึงเด้งเด้งเป็นคล้ายๆผ้ายืดแต่ว่าผ้ายืดบางตัวต้องรีดแต่เป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งลูกค้าจ๋า
ค่ะ
packing มาน้ำหนักร้อยกิโลอัดแน่นมากไม่ต้องรีด
ค่ะ
เป็นเนื้อผ้าเย็นๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้นะคะอันนี้เราประมาณการแล้วก็ค้าไซส์ด้วยคนไซส์
ค่ะ
S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ
ได้ค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กซ์สะดุ้งนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก ร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า อ่ะหกร้อยถึงเจ็ดร้อยชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สิบเก้าบาท ยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ